พี่เสกกับน้องเสือซึ่งไม่เคยได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกันแบบนี้เลย
นี่ครั้งแรก ตอนนั้นน่ะพี่สนุกเกินไปใช้ชีวิตแบบ
Rock and Roll Star
Rock and Roll Star ของแท้เลย พี่คิดผิด
อืม
พี่ที่พี่เข้าไปสู่สิ่งเหล่านั้นแล้วก็ทำลายความสุขในครอบครัวไปมากทีเดียวเหมือนกัน พอมาวันนี้ก็รู้สึกว่าเราเอาชนะมันได้ก็รู้สึกดีใจที่ได้ออกมาจาก Sex Drug Rock and Roll เนี่ยนะฮะเป็นสิบปีที่หนักหน่วงมากชีวิต rock star เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
อืม
มีทั้งผู้หญิงมีทั้งยาเสพติดมีทั้งชื่อเสียงเข้ามาทั้งดีทั้งร้ายเนี่ยนะครับพี่ก็ผ่านมาหมดแล้วก็บอกตัวเองว่าเราเข้มแข็งพอที่จะจะเอาชนะมันได้ซึ่งทุกวันนี้สะอาดมาก
อืม อืม ของพี่นี่เลิกยังไง
ต้องเลิกให้กับครอบครัวแล้วก็ต้องกลับมาเป็นพ่อที่ดีเพราะว่าผมผ่านการเป็นพ่อที่แย่มาก่อน
อืม
แต่เรื่องชีวิตอ่ะมันมันก็เครียดมันก็มีการที่เราอยาก give up อยากหนี อยากจะไม่อยากอยู่ในจุดนี้แล้ว
อืม
อยากจะเป็นคนไม่ใช่คนที่ทุกคนรู้จัก
วันที่เขาจะไปเขามาขอตังค์พี่พี่จ่ายค่าเทอมให้ต้องจ่ายค่าเทอมก่อนใช่ไหมลูก
เออ เออ
เขาบอกว่าเขาจะไปเรียนที่อเมริกาวอชิงตันดีซี
อืม
จ่ายค่าเทอมอะไรเสร็จแล้วลูกบอกว่า bye bye นี่ผมน้ำตาซึมเลยแต่เสือไม่เห็นหรอก
อืม
มีคนถามบ่อยนะครับว่าเป็นเสือในตอนนี้รู้สึกกดดันไหม
อืม
ผมกับพ่อเนี่ยคือเป็นพ่อลูกกัน แต่ก็ไม่ใช่คนเดียวกัน แนวเพลงก็ต่างกัน ความชอบ interest อะไรก็ไม่เหมือนกัน บางทีผมก็เห็นคนมาบอกว่า เออ ก็ไม่เก่งเท่าพ่อเลย ไม่เห็นได้อะไรจากพ่อเลยเลย ผมไม่ได้มี mindset ที่คิดว่าอยากจะเป็น legend เหมือนพ่อ อยากจะแบบเก่งที่สุดในโลกในประเทศอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือผมแค่อยากทำเพลงที่ผมชอบ
เพราะคุณกับพ่อก็คนละคน
ใช่ถูกต้อง
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ เมื่อก่อนหัววูดดี้เป็นแบบนี้จนหมดความมั่นใจครับ แต่วิตามินบำรุงผมบีไวต้าที่มีส่วนผสมช่วยลดผมร่วงอย่าง zinc ไบโอติน astaxanthin horsetail กินง่ายแค่วันละเม็ด และนี่คือผลลัพธ์ของวูดดี้สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท บี ไวต้า คอนเทนต์ในวันนี้พิเศษมากจริงๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสพูดคุยกับซูเปอร์ตำนาน แต่ไม่ใช่ตำนานปกติซูเปอร์ตำนานของวงการไทย พร้อมกับลูกชายก็คือน้องเสือก็คือพี่เสกกับน้องเสือซึ่ง ไม่เคยได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกันแบบนี้เลย
นี่ครั้งแรก
officially ครั้งแรกอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ครั้งแรกในโลกเลย
แล้วก็จะบอกว่ามันพิเศษมากเพราะว่าความสัมพันธ์พ่อลูกเนี่ยตั้งแต่เราติดตามกันมาสิบกว่าปีที่ผ่านมามันเป็นเหมือนรถไฟเหาะเลยครับ มีหลากหลายมาก
ครับ
ใช่ไหมมีการแยกกันอยู่มาเจอกันอะไรเงี้ยแต่วันนี้ได้มีโอกาสร่วมงานกัน
ใช่ครับ
ผมก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ลูกชายก็จะเป็นเหมือนคุณพ่อด้วยก็เป็นศิลปินด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
อยากรู้ว่าตอนที่ยังเล็กเลยเนี่ยแล้วมีพ่อเป็นเสกโลโซเนี่ยมันใช้ชีวิตแบบไหน เพื่อนๆในโรงเรียนเขาพูดอะไร แล้วเราต้องเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อืม
โดยเฉพาะเวลาสมมติพ่อเป็นข่าวเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมากระทบเราด้วยเหมือนกันพี่ก็อยากจะฟังจากมุมของลูกก่อน
อืม ครับตอนเล็กๆอ่ะผม ไม่ค่อยได้เจอพ่อเจอแม่ครับคือตอนเล็กๆผมโตกับคุณยายคุณตาอยู่บ้านคุณยายคุณตาบ่อยคุณพ่อก็ไปทัวร์บ่อยไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรบ่อยผมก็ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ว่า ตั้งแต่เด็กเลยก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมาก ซึ่งมันเป็นอะไรที่เก็บมาตั้งแต่เด็กครับเรื่องการที่เราแบบมีมีความห่างกันนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้แต่ว่าพอพอโตมานิดนึงประถมอะไรแบบนี้ครับเริ่มเข้าใจแล้วว่าพ่อทำงานอะไร
ครับ
พ่อเป็นใครครับไปเล่นคอนเสิร์ตให้คนดูแบบเยอะมากผมก็เออเริ่มสงสัยละเริ่มสงสัยเกี่ยวกับงานของพ่อแล้วช่วงนั้นก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตพ่อบ้างได้ไปทัวร์ต่างประเทศด้วยไปยุโรปไปอเมริกาเนี่ยก็ก็ได้ไปกับพ่อแบบเกือบทุกงานเลยครับคือตอนนั้นเป็นเป็นช่วงเด็กเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่านี่เป็นแบบ อ๋อนี่ก็คือชีวิตเด็กธรรมดาก็แบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าที่จริงแล้วมันก็
อืม
ต่างกับชีวิตคนอื่นมากเลยแบบ
อืม
ตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจอะไรหรอกแต่ว่าพอเราโตมาเรื่อยๆเราก็เห็นว่าอะไรเป็นอะไรงานเป็นยังไงครอบครัวเราเป็นไงครอบครัวเราไม่ได้ทำงานที่มันที่ครอบครัวทุกคนเขาทำงานกันนะใช่ครับมันแบบ
อืม
เป็นอะไรที่ต่างเป็นชีวิตที่ต่างกันมาก แต่ที่โรงเรียนเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยคุณครูก็ไม่มีใครมาคุยอะไรที่มันทำให้ผมแบบกังวลใจอะไรแบบเนี้ยผมก็ว่าเขาก็คงรู้แหละว่ามันต้องมีการเว้น distance กันเรื่องการคุยเรื่องครอบครัวเรื่องการงานเรื่อง
อืมอืม อืม
โดยที่ว่าพ่อเป็นพี่เสกโลโซด้วยอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่พอโตมาเจอข่าวอะไรแบบนี้มันก็มีการเครียดมีการกังวลนะครับมีการเป็นห่วงครอบครัวเป็นห่วงพ่อแม่เป็นห่วงน้องด้วยก็อดทนมาตลอดรู้ว่าครอบครัวก็อดทนมาตลอดสู้มาตลอดผ่านปัญหาไปด้วยกันมาตลอดก็รู้สึกดีมากที่ที่มาถึงจุดนี้ได้ครับ
ครับ มันเคยมีวันหนึ่งไหมที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะ give up
มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วแต่ผมเป็นคนที่มี mindset ว่าทุกอย่างมันจะลงตัวเอง
อืม
ผมเป็นคนที่รู้สึกว่าเราชอบชอบที่จะ adapt กับทุกทุกเหตุการณ์ทุก situation ทุก
อืม
สถานการณ์นะครับเป็นคนที่ปรับตัวได้ง่ายกับการการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมีช่วงที่ผมย้ายบ้านบ่อยเพราะว่าเรื่องมีปัญหาอะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะเครียดนิดหน่อยครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมปรับตัวได้ง่ายผมก็เอ่อ
อืม ครับ อืม
adapt ได้ง่ายก็ ใช้ชีวิตต่อไปทำหน้าที่ของเราตอนนั้นผมเรียนอยู่ม.ปลายครับที่รีเจนก็ ก็โฟกัสกับการเรียนอะไรแบบเนี้ยโฟกัสการเรียนโฟกัสการเข้ามหาลัยอะไรแบบเนี้ยแต่เรื่องชีวิตอ่ะมันมันก็เครียดมันก็มีการที่เราคิดนะว่า อยาก give up อยากหนี อยากจะไม่อยากอยู่ในจุดนี้แล้วอยากจะเป็นคนไม่ใช่คนที่ทุกคนรู้จัก
อืม อืม
แต่ว่าด้วย mindset ของผมอะผมก็ว่าในที่สุดมันก็ต้องต้องจบในทางที่ดีต้องกลับมาว่า
ส่งไปอินเตอร์
ไปเรียนที่อเมริกาครับ
ทำไมถึงตัดสินใจ ทำไมตัดสินใจส่งลูกไปเรียนที่นู่น
เขาอยากไปเรียนเขาเลือกเลือกโรงเรียนเองด้วยนะ
ครับ
แล้วเขาไปคนเดียวเลย พี่ไม่ได้ไปด้วยเลย
เออ
วันที่เขาจะไปเขามาขอตังค์พี่พี่จ่ายค่าเทอมให้ต้องจ่ายค่าเทอมก่อนใช่ไหมลูก
เออ เออ
เสือเข้ามาที่บ้าน แล้วเขาบอกว่าเขาจะไปเรียนที่อเมริกาวอชิงตันดีซี
อืม
พี่ก็โอ้โหน้ำตาซึมจ่ายค่าเทอมอะไรเสร็จแล้วลูกบอกว่า bye bye นี่ผมน้ำตาซึมเลยแต่เสือไม่เห็นหรอกแต่เขาไปอยู่ที่ต่างประเทศเก่งมากคนเดียวเลยนะ
อืม เออ
สามปีกว่าใช่ไหมลูก
สามปีครึ่งใช่ครับ
สามปีครึ่ง
อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ก็จบมปลายแล้วเข้าเลยครับ น่าจะสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยครับใช่ใช่
อ๋อ โอ้ไวมากเลย
ครับ
อืม
ทำเลือกไปเองเลย
ใช่ใช่ครับ คิดไว้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากจะอยากจะไปต่อมหาลัยที่อเมริกาไม่ก็อังกฤษอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าตอนสมัยเด็กอ่ะอ่าพ่อก็พาไปเรียนที่อังกฤษ
อืม
ตอนเด็กก็เรียนที่
ครับ
ใช่ใช่
อังกฤษ
ครับ
ตอนนั้นพ่อก็ไปเรียนภาษาเหมือนกันใช่ไหมพ่อใช่
เรียน ใช่ใช่
อืม
ใช่ก็เลยอ่าอยากจะมีอยากจะใช้ชีวิตที่ต่างประเทศหน่อยอะไรแบบนี้ครับ
อืม พี่เสกเป็นคน real มาก คือน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่
อืม
real ที่สุดจนกระทั่งคนรู้สึกว่า โอ้โห โคตร โคตร real อะจะบอกว่าช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาพี่ก็เผชิญกับหลายเรื่อง
อืม เป็นสิบปีที่หนักหน่วงมาก
คือ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้มัน stress มาก
อืม
แล้วมันก็มีเรื่องของเหล้าของยาของอะไรหลายๆอย่างเยอะมาก
ใช่
ตอนที่มันวนอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันเคยคิดบ้างไหมว่าฉันอยากจะออกจากตรงนี้ แล้วทำไมมันถึงต้องวนอยู่ตรงนั้น
คือชีวิตร็อกสตาร์เนี่ยมันถ้าร็อกสตาร์จริงๆนะมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
อืม อืม
มีทั้งผู้หญิงมีทั้งยาเสพติดมีทั้งชื่อเสียงเข้ามาทั้งดีทั้งร้ายเนี่ยนะครับพี่ก็ผ่านมาหมดแล้วก็บอกตัวเองว่าเราเข้มแข็งพอที่จะจะเอาชนะมันได้ซึ่งทุกวันนี้สะอาดมากตอนนี้ดื่มเหล้าอย่างเดียว
อืม อืม เออ
นอกนั้นไม่มีอะไรเลยบุหรี่ก็เลิกสูบไม่รู้เลิกสูบได้ไงก็ไม่รู้
ว้าว
เออเลิกสูบบุหรี่เลิกสูบซิการ์หมดเลย
เลิกมานานหรือยังเนี่ย
เลิกมาน่าจะสองปีได้ละ
เพราะเป็นอุทาหรณ์ไง หรือเป็นหรือเป็นแบบตัวอย่างให้กับคนที่อยากเลิกเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันมีหลายทฤษฎีในการเลิก
คือ อืมอืม
ของพี่นี่เลิกยังไง
เลิกแบบต้องเลิกให้กับครอบครัวแล้วก็ต้องกลับมาเป็นพ่อที่ดีเพราะว่าผมผ่านการเป็นพ่อที่แย่มาก่อน
อืม อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกตัวเองต้องทำอะไรให้เกี่ยวกับดนตรีเพราะว่ารู้สึกว่าดนตรีอย่างเดียวที่จะนำเงินทองเข้ามาแล้วก็ส่งเสียลูกเรียนได้อะไรเงี้ยนะครับพออยู่มาวันหนึ่งเราผ่านจุดนั้นมาแล้วผมแต่งงานกับคุณการเนี่ยสามรอบแล้วนะ
ครับ อืม
แต่งแล้วก็หย่าแต่งแล้วก็หย่าเนี่ยวู้ดดี้คิดดูเนี่ยไม่มีใครมีนะอาจจะเป็น
อืม
คู่แรกก็ได้ของโลกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองแย่มากพอมองกลับไปเนี่ย
เออ
วันนี้รู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งขึ้นที่เลิกทุกอย่างได้
อืม
แล้วก็มาเป็นพ่อที่ที่เรียกว่าได้ดูลูกบ้างนะครับ
อืม
เพราะปกติเขาเนี่ยต่อสู้ด้วยตัวเอง
เออ
อืมเนี่ยลูกเนี่ยเขาต่อสู้ด้วยตัวเอง ผมภูมิใจในความเป็นเสือมากที่เขามาเป็นนักร้องอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแรปเปอร์เนี่ยนะครับ
คุณพ่อเคยชมไหมครับ
<laughs>
ชมว่า
ก็แนวนี้ครับ
อืม
ก็พ่อลูกกันนะครับ ไม่ได้มีการแบบ emotional อะไรขนาดนั้นนะครับ
พี่พี่ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ พี่พี่เล่าอีกทีนึงแล้วกัน ตอนที่เขาปิดเทอมมาจากที่วอชิงตันดีซีอ่ะเขามาแล้วก็พี่เขาไปคาราโอเกะกันสามคน
อืม
มีแม่เขาแล้วก็มีพี่แล้วก็น้องเสือ ไปร้องคาราโอเกะไปร้องเพลงเอ็ดชีรันเนี่ยพี่ก็
เออ
โหร้องได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
เออ
เราไม่คิดว่าลูกจะร้องเป็น
อืม
แล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาเป็นแรปเปอร์เขาก็มาแรปให้พี่เพลงจ๋าใช่ไหมตอนนั้นน่ะอืมน้องเสือก็แรปได้
เพลงจ๋าใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็เป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ว่าเขาสามารถที่เป็นนักร้องที่ดีได้
อืม อาจจะใช้คำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ก็อาจจะเป็นได้ หรืออาจจะว่าเขามีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินเองก็ได้ แต่ว่าต้องยอมรับว่ามันก็มี expectation เหมือนกันนะ ความคาดหวังใช่ไหมเป็นลูกเสกโลโซแหม
ใช่ครับ ใช่ถูกต้อง
คุณเสือ พี่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเราเตรียม mindset หรือยังว่าเราจะผ่านตรงจุดนี้ไปยังไง
เตรียมครับเพราะว่ามีคนถามบ่อยนะครับว่าเป็นเสือในตอนเนี้ยรู้สึกกดดันไหม
อืม
ผมกับพ่อเนี่ยคือเป็นพ่อลูกกันแต่ก็ไม่ใช่คนเดียวกันแนวเพลงก็ต่างกันความชอบ interest อะไรก็ไม่เหมือนกันใช่ครับคือผมเป็นคนชอบแรปผมชอบ
อืม อืม
แนวหลายแนวครับร็อกป๊อปแรปแจ๊สอะไรเนี่ยชอบหมดแต่คือที่ชอบจริงคือแรปและคืออยากทำเพลงแรป
อืม
การที่ผมมาทำแรปที่ที่มันต่างจากพ่อมันก็คือ part ของ mindset หนึ่งที่จะที่ผมคิดว่าผมก็ไม่ได้ต้องกังวลว่าเราจะมีความกดดันอะไรนี้เปล่าเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพลงแนวแบบพ่อเราไม่ได้แบบมี
ครับ อืม
image มี character มี look ที่ที่เหมือนพ่อเราเป็นคนของตัวเองอะไรแบบนี้บางทีผมก็เห็นคนมาบอกว่าเออก็ไม่เก่งเท่าพ่อเลยไม่เห็นได้อะไรจากพ่อเลยอะไรแบบนี้
ครับ อืม
ซึ่งผมก็โอเคเข้าใจแต่ว่าไม่ก็ไม่ได้เก็บไว้คิดอะไรลึกเพราะว่าผมไม่ได้มีความหวังที่จะเหมือนพ่อที่จะเก่งเท่าพ่อพ่อเขาเป็น
อืม
legend เป็นอันดับหนึ่งของไทยของเอเชียเลยก็ยังได้
อืม
เป็น King of Rock and Roll ใช่ไหมล่ะครับผมก็รู้ <laughs> ผมไม่ได้ expect ว่าตัวเองจะเป็น King of Rock and Roll mindset ของผมอะผมอยากจะอยากจะทำเพลงที่ดีอยากจะทำเพลงที่คนได้ฟังคนได้ได้ชอบกันคนคนได้มี inspiration จากเพลงครับแต่ว่าผมไม่ได้มี mindset ที่คิดว่าอยากจะเป็น legend เหมือนพ่ออยากจะแบบเก่งที่สุดในโลกในประเทศอะไรแบบนี้คือผมแค่อยากทำเพลงที่ผมชอบ
อืม อืม
อยากทำศิลปะที่ผมชอบในแนวของตัวเองไม่ต้องกังวลว่าใครจะคิดอะไรเนี่ยแหละครับคือเป็น mindset ของผม
ก็แค่อยากจะบอกว่าโซเชียลมีเดียหรือ voice ก็มีไว้ให้คนระบายหรือว่าพูดแต่ถ้าเรา
ครับ ครับ
take มัน in เข้าไป แล้วเอาเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งชีวิต
ครับ ครับ
มันเป็นแค่เรื่องของคุณที่คุณทำ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณสามารถเห็นอ่านแล้วก็วาง เพราะว่าถ้าเป็นพี่พี่รู้สึกว่าโอ้สนุกจะตายเวลามีพ่อเป็นเสกโลโซ อ๋อมันกูจะไม่เป็นเหมือนพ่อกูจะเป็นสไตล์ของกูพี่ว่าพี่ว่า
ใช่ถูกต้องครับใช่
พี่ว่ามันก็อะไรมันขึ้นอยู่กับ mindset อะใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงเพราะคุณกับพ่อก็คนละคนในความรู้สึกพี่แล้ววันเนี้ยเด็กที่จะเป็นแฟนคุณก็ไม่ใช่แฟนพ่อต้องแยกแยะให้ถูก
ใช่ครับใช่ ใช่ถูกต้องครับใช่ ใช่
ใช่ครับ
เพราะแฟนพี่เสกเนี่ยไม่ได้บอกว่าเด็กไม่ได้ชอบพี่เสกนะแต่ว่าพี่เสกเนี่ยคือสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบโอ้โห
ใช่
เขากวาดไว้กว้างมากเลยเพราะว่าวงร็อกแบบนั้นเนี่ยสมัยก่อนมันไม่เยอะวันนี้เนี่ยเชื่อไหมผมเปิด
ครับ
Spotify ไม่รู้กี่ร้อยวงเลย
ครับ
แต่สงสารน้องๆมากเพราะว่าสื่อมันเยอะ
อืม
จนกระทั่งมันไม่มีโฟกัส
ใช่ถูกต้อง
สมัยก่อนมันจะมีทีวีไม่กี่ช่องวิทยุไม่กี่คลื่นใช่ไหม
ใช่ สมัยก่อนสนุกมากนะวู้ดดี้นะพี่ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะศิลปินสมัยเนี้ยเสือนี่เขาทำเพลงเองนะ
เออ
เขาเขียนเพลงเองแต่งเพลงเองแต่พี่พี่ยังคิดว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเรายังขายได้ค้าขายได้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้มัน
สตรีมมิ่งอย่างเดียวใช่ใช่
สตรีมมิ่งอย่างเดียวใช่ไหมลูกอืม
เออ
แต่มันก็ดีอีกแนวนึงนะครับก็คือ ศิลปินใหม่ๆก็เข้ามาได้ง่าย
ครับ
อืมอืม
อยากปล่อยเพลงใน Spotify ใน สตรีมมิ่ง YouTube อะไรก็ก็ปล่อยได้ครับ
ครับ
อืมอืม
แต่ว่าเอออย่างที่พี่พูดนะครับเรื่องเรื่องการโฟกัสเรื่องการแบบจะทำไงให้เรามีคนมาดูมีคนมาฟังเนี่ยมันก็ยากกว่าเดิมเยอะ
อืม
ผมว่านะครับ
อืม
พี่แค่คิดว่าอย่าลืมไปว่ามันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นแฟนคุณที่ ไม่ได้รู้จักคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าคุณเป็นลูกเสกโลโซ มันคือคือเขาวัดที่งานของคุณแหละ
ครับ ครับ
อืม
เออดังนั้น do your best พี่ว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ ใช่ผมก็ว่าสำคัญที่สุดใช่
สำหรับวันนี้แล้วขอกลับไปที่พี่เสกหน่อยเพราะเราไม่ได้คุยกันสักพักใหญ่เลยเนี่ยผมอยากรู้ว่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์อีกแล้วนะห่วงจากที่พี่ fresh สดใส happy แล้วมันไป dark เนี่ยมันคือเกิดอะไรขึ้นในชีวิตมันมาจากเรื่องของการที่พักงานความสัมพันธ์หรือมีตังคือผมอยากรู้ว่าการจะเข้าไปสู่แอลกอฮอล์ drugs และอื่นๆมันต้องมีอะไรที่มัน turn ผมอยากรู้ว่าอะไรที่มันทำให้เราตกลงไปในหลุม
อืม ตอนตอนนั้นน่ะพี่สนุกเกินไปใช้ชีวิตแบบ
Rock and Roll Star
Rock and Roll Star ของแท้เลยเพราะว่ามีเพื่อนเป็นโปรดิวเซอร์ระดับโลกเข้ามามีเพื่อนเป็นนักดนตรีระดับโลกมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม อืม
ก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วก็
อืม
ไม่อันตรายมากแต่ พี่คิดผิด
อืม
พี่ที่พี่เข้าไปสู่สิ่งเหล่านั้นแล้วก็ทำลายความสุขในครอบครัวไปมากทีเดียวเหมือนกัน
อืม
นะพอมาวันนี้ก็ รู้สึกว่าเราเอาชนะมันได้ก็รู้สึกดีใจที่ได้ออกมาจาก Sex Drug Rock and Roll เนี่ยนะฮะที่เขาเรียกว่า
Sex drugs rock and roll สมมุติว่ามีใครบางคนที่ติดอยู่ในกับดักนั้นอยู่พี่อยากจะแนะนำไว้
อืม โอ้ พี่อยากจะเตือนเลยล่ะ
เตือนว่า
อยากแนะนำเลยว่าอย่าไปยุ่งนะเพราะว่าอันนี้อันตรายถึงชีวิตทีเดียว
อืม อืม
คือรอดได้ไม่กี่คนน่ะพวกฝรั่งนี่เขารอดได้เพราะเขาไป rehab ใช่ไหมอืมแล้วก็ไปทำ
rehab อืม
กิจกรรมอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
เราไม่มี rehab พี่
อืมเราไม่มีใช่เราก็ต้อง
เราไม่มี rehab อืม
ออกมาแล้วก็ต่อสู้ด้วยตัวเอง
อืม
ซึ่งพี่เองเอาชนะใจตัวเองได้เพราะว่าเรามีครอบครัว
อืม ครับ
ถ้าคนที่ไม่มีครอบครัวนี่พี่พี่คิดว่าลำบากนะเพราะว่าไม่มีเป้าหมายว่าเราจะเลิกสิ่งนั้นเพื่ออะไรอ่ะเพราะมันเข้าไปแล้วมันสนุกจริงๆ
ยากเลยใช่ไหม
อืม
สนุกสนานโดยที่ ลืมไปว่าตัวเองโอ้โหนี่ มันอันตรายนะอะไรเงี้ยนะครับชีวิตที่
แต่ว่าตื่นมา next day มัน feel guilty ไหมมันมีความรู้สึกนะว่าเชี่ยกูไม่น่าเลยมันมันเป็นอย่างมันเป็น cycle แบบนั้นไหม
มันก็มี guilty เหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ต้องมองข้ามมันให้ได้
เออ
มองข้ามพี่พี่ยัง มีอารมณ์ที่ดาวอยู่บ่อยๆเหมือนกันเรื่องนี้เวลาคิดทีไรเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องเอาชนะมันให้ได้ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เรานำมาสร้างงาน
อืม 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 อืม
จริงๆนะครับ
อืม
ก็ไม่อยากให้น้องๆเข้าไปข้องเกี่ยว
ตัวลูกเองเนี่ยมองเรื่องนี้ยังไง
ช่วงช่วงนั้นเลยใช่ไหมครับเป็นช่วงที่ที่ครอบครัวเรารู้สึกดาวมากผมไม่ไม่
ครับ
<laughs> ได้อยากพูดให้พ่อรู้สึกไม่ดี
อืม
มันก็เป็นอะไรที่ผ่านมาแล้วครับพี่วู้ดดี้ก็น่าจะคง imagine ได้แหละว่ามันมันเป็นเป็นเป็นช่วงที่
ใช่
stress มากที่เครียดมากที่ที่เศร้ามากที่
แล้วแล้วอยู่ ผ่านมันมายังไง
ทุกอย่างอ่ะมันมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าทางครอบครัวเราเนี่ยครับทางทั้งพ่อทั้งแม่ เริ่มเข้ามากลับเข้ามา ร่วมมือกันทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
อืม
ผมก็รู้เขาอยากทำเพื่อเพื่อครอบครัวเพื่อลูกนี่แหละพอเราคิดไปอย่างนั้นอ่ะมันก็ทำให้อ้าวเราคิดในแง่บวกมากขึ้น
อืม อืม
ก็รู้สึกโอเคขึ้นเรื่อยๆครับรู้สึก เครียดน้อยลงสเตรสน้อยลง
อืม
แล้วพอเวลามันผ่านไปทุกอย่างมันเวลามันช่วยทุกอย่างได้ผมคิดว่าแบบนี้นะพอได้เจอพ่ออีกทีผมก็
อืม
เออทุกอย่าง ที่เราที่เรารอคอยมามันก็ worth it แล้ว
How long was it คือนานขนาดที่ไม่ได้เจอแบบ
เพราะว่าถึงปีป่ะ
ถึง
มันจะมีช่วงที่เรามามาเจอกันแวบนึงอะไรแบบนี้มากินข้าวด้วยกันมีดินเนอร์อะไรแบบนี้แล้วก็ต่างคนก็แยกย้ายครับ
อืม
อืม
ที่กลับมาได้เจอมานอนบ้านเดียวกันจริงๆอ่ะโอ้โหนานมากแล้วแบบ หลายปีมากก็คือช่วงที่มีปัญหาก็คือม.ปลายของผมใช่ไหมครับเสร็จแล้วผมก็ไปอยู่เมืองนอก
อืม
อ่าสามปีครึ่งกว่าได้มานอนนอนบ้านเดียวกันกับพ่อได้อยู่กับพ่อแม่น้องสองคนร่วมกันอ่ะ ก็ทั้งหมดน่าจะ ห้าหกปีได้
แต่ก็ต้องยอมรับว่าบ้านนี้คือทุกคนก็มี role เนาะ
อืม
even คอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยก็ก็มันช่วยทุกคนก็ช่วยกัน
ใช่ครับ
เพราะทุกคนอยากให้บ้านเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปในทางที่ดีขึ้นแล้วผมผมบอกเลยนะว่าวันนั้นถึงวันนี้นะมันไม่มีใครที่จะสามารถมา top ความรู้สึกในการฟังเพลงของโลโซ
ขอบคุณครับ
คือทุกเพลงที่มันออกมาเนี่ยมันคนไปร้องคาราโอเกะ คนไปฟังคอนเสิร์ตมันร้องตามได้แล้วมันก็ feel good แล้วมันก็ happy แล้วผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อพี่พร้อมเนี่ยผมผมไม่รู้นะมันอาจจะได้มีโอกาส ทำอะไรใหม่อีกเช่น a new album
ใช่ครับพี่พี่หวังว่าอย่างนั้น
วางแผนไว้ใช่ไหม
พี่คิดอยู่พี่คิดอยู่แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปออกช่องไหนหมายถึงช่องทางที่จะเป็นไปนะครับเพราะว่าหลังจากพี่ออกมาจากแกรมมี่พี่ก็ไม่ได้อยู่บริษัทอะไรก็ทำบริษัทเอง
อืม อืม อืม
ซึ่งมันก็ เรียกว่า ค่อนข้างยากเหมือนกัน
อืม
พี่อยากกลับไปอยู่บริษัทใหญ่ๆ จริงๆแล้วบริษัทใหญ่เนี่ยเขาจัดการได้ดีกว่าเราล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ทุกวันนี้พี่ยังได้เงินจากแกรมมี่อยู่ทุกวันในทุกเดือน
จากค่า
ค่า royalty ไง
อ่า
ก็ได้รับอยู่ทุกเดือนทุกเดือนพี่ยังรู้สึกขอบคุณเขามากที่ยังดูแลกันอยู่นะครับเพลงเก่าๆของพี่เนี่ยเขาไปทำเป็นไวนิลทำอะไรต่างๆเนี่ยค้าขายดีมากวู้ดดี้
ครับ อืม
ขายดีมากซึ่งแม้ว่าพี่ไม่ได้ออกอัลบั้มมาร่วมสิบปีแล้วเนี่ยพี่ยังมีความรู้สึกว่าโอ้เรายังมีบริษัทใหญ่ที่ดูแลเราอยู่เรื่องการค้าขาย
แล้ว rights คือเพลงที่พี่แต่งอะเหรอครับ
อืมอืมใช่
เขา พี่ได้ rights เหรอครับตรงนั้น
ใช่สิพี่เป็นเจ้าของกับแกรมมี่เนี่ยคนละครึ่ง
อ่าเพราะว่าบางคนเนี่ย
อืมเป็นเจ้าของร่วมกัน
ไม่ได้ rights
ไม่ได้
ทั้งทั้งที่เป็นเพลงของเขานะ
ไม่ได้
เพราะว่าไม่ได้เซ็น contract ที่จะได้ rights
พี่ไปแก้ไขพี่ขอเขา
ก็นี่คือก่อนที่มันเป็นประเด็นในสังคม
ใช่ใช่พี่ขอเขาแล้วก็เขาก็ใจดีพี่ทำเงินให้บริษัทแกรมมี่นี่ สองพัน ล้าน
ครับ
ประมาณนะประมาณพี่บวกลบคูณหารแล้วพี่ก็รู้สึกว่าโอ้โหทั้งคอนเสิร์ตทั้งการขายซีดีคาสเซ็ตอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม เออ
ขายได้เยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นเขาก็ เราก็มีความผูกพันกันอยู่ถามว่าพี่ยังรักแกรมมี่อยู่ว่าพี่รักแกรมมี่อยู่เสมอ
อืม
เพราะว่าเขาดูแลพี่มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราเกิดมาจากตรงไหนเราก็รู้สึกมีบุญคุณ
ครับ ครับ
นะเขามีบุญคุณกับเรา ทุกวันนี้เราก็รับเงิน จากแกรมมี่อยู่ทุกเดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าพี่ยังอยากกลับไปทำงานกับแกรมมี่อยู่หรออยากอยากทำงานกับแกรมมี่อยากทำงานบริษัทใหญ่ๆไม่อยากทำงานบริษัทเล็กๆเสือเนี่ยเขามีลัสเตอร์ของแม่เขาแล้วก็เสือเป็นคนตั้งชื่อให้เนี่ยเป็นบริษัทเล็กๆ
อืม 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 อืม
พี่ก็ยังมองว่าไอ้วงของเสือเนี่ยสามารถที่จะไปอยู่ค่ายใหญ่ๆแล้วก็
อืม
ทำออกมาให้มัน perfect อ่ะมันมันแบบมาตรฐาน
อืม
ของคนทั่วไปที่เขาทำ
แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันจะขายแล้ว คอนเสิร์ต LOSO We Are the Rock and Roll Concert ซึ่งถ้าจะถามว่าคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้ของโลโซเนี่ย ล่าสุดคือเมื่อไหร่พี่
พี่เล่นที่ราชมังคลา
เออ
สนามราชมังคลาตอนนั้นก็ไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าทำเอง
เออ
ทำเองทุกอย่างเลยวู้ดดี้
<laughs>
บอกลูกน้องเนี่ยไปเอาบัตรไปขายที่โน่นที่นี่แล้วก็ทุกคนช่วยกันซื้อข้าวซื้ออะไรมานะเราทำเองทุกอย่างอ่ะ
อืม
จนพี่แบบ โอ้โหตายแล้วฉันทำทำไมวะเนี่ย
อืม
ทำไมไม่ให้บริษัทใหญ่ๆเขาทำให้อะไรเงี้ยนะ
อืมอืม อืม
พอคิดได้ดังนั้นการที่คอนเสิร์ตที่จะจัด ครั้งนี้ก็เลยได้บริษัท เอ่อ Create Intelligence เนี่ยมาดูเรื่อง Production เรื่องต่างๆก็
เออ
เรียกว่าเป็น professional มากขึ้น
เออ
นะฮะ
ซึ่งแน่นอนคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะมีศิลปินเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมาย
แล้วก็มา full band
ใช่ครับ
คือในเมื่อ full band มาแล้วเนี่ย ขอเชิญมานั่งอยู่ด้วยดีกว่า
อืม ได้สิ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่สละเวลามาแชร์มาพูดคุยกันนะครับนี่คือการรวมตัวกันในรอบหลายปีเพราะครั้งล่าสุดก็คืออันนั้นที่พี่จัด
ใช่ครับ
อ่าใช่ไหม
สี่สิบแต่รู้สึกเหมือนสิบสี่
เออ
ราชมังคลา
ครั้งนี้เราจะชื่อว่า
เมื่อสิบปี ยี่สิบแปดปีโลโซ We Are the Rock and Roll Concert
น้ำไม่เปลี่ยนกันเลยนะครับยี่สิบปีที่ผ่านมา
จริงเหรอครับ <chuckles>
ยังเหมือนเดิมกันเลยนะฮะ
พี่คุยกับใหญ่เนี่ยบอกว่า
เออ
อืม
ครั้งแรกที่วู้ดดี้สัมภาษณ์พี่อ่ะ
เออ
ตอนนั้นน่ะชื่อรายการอะไร
เออ
กับ
อืม
สัญญาคูลิ่งอ่ะเออ
สัญญาอ่ารายการอะไร
แบงแบงเปล่า
ตรงไอเนี้ยตรง
อ๋อรายการแกมมี
ใช่ป่ะ
เออรายการแกรม
แก
่
มี่ไง
มี่
รายการแกมมี่กับผมลืมว่าผมพิธีกรรายการแกมมี่
ใช่
เออ
รายการมิวสิกวิดีโออ่ะ
ใช
ใช่
ที่ทำมาเพื่ออว่ยกันเองอ่ะ
เออนั่นแหละอวยกันเอง
เออใช่ไหม
ของแกมมี่ต้องอวยกันเองอยู่แล้ว
มันเป็นยุคที่ค่ายเพลงทำรายการเพลงแล้วอวยกันไม่ใช่อวยกันเองก็มีแต่ศิลปินของตัวเอง
นั่นแหละก็ถูกแล้วแหละอวยกันเอง
ชุดโลโซแลนด์นี่แหละที่ที่ไปสัมภาษณ์
โลโซแลนด์ใช่
โลโซแลนด์ใช่ไหม
อืมอืม
พี่กลางอยู่
อ๋อผมไปด้วย
แต่โลโซแลนด์นั้นไม่ใช่อัลบั้มแรกดิใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่สองอ่าสองพันหนึ่ง
สี่แล้ว อัลบั้มสี่แล้ว
สองพันหนึ่งคืออัลบั้มแรก
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปี
อัลบั้มที่เราเจอกัน
โนอัลบั้มแรกคือปีไหน
หนึ่งเก้าเก้าหก เก้าเก้าหก
เก้าหก
เก้าหกอันนั้นชื่อว่าอะไรนะ
โลโซไซตี้
โลโซไซ ตี้
Low Society
อัลบั้มแรก
อืม
ย้อนกลับไปนิดนึงดีกว่า
อืม
ไหนๆก็เราเรามามาคุยกันแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามีแฟนๆโลโซหลายคนที่รู้จักโลโซตอนนั้นก็คงเรียนอยู่บ้างหรือเพิ่งเริ่มทำงานบ้างนะครับหรือว่าเพิ่งมีแฟนแล้วตอนนั้นถ้าพูดถึงเพลงแรกเลย
เพลงแรกที่ฮิตใช่ไหม
อ่า
ไม่ต้องห่วงฉัน
อ่าไม่ต้องห่วงฉัน
เธอบอกว่าฉันไม่ด
เพลงีนี้พี่ก็จะเล่นในงานคอนเสิร์ตด้วย
เออเออเออ
เออเป็นเพลงที่ทำให้คนรู้จักพวกเราทั้งหมดนี่แหละ
เออ ไม่ต้องห่วงฉันใจสั่งมาที่มัน later นานไหม
Later
นานป่ะ
ถึงสามปีบ้างใหญ่
สี่สองอ่ะ
สี่สอง
คือเก้าเก้าอ่ะ
เออปีเก้าเก้า
อืม อ่า
ตอนตอนพี่เข้ามาเล่น
เป็นชุดแรก
ตอนที่พี่กังเข้ามา
อ่าที่พี่กลางเข้ามา
ที่พี่กลางเข้ามา
เออ
อ่า ก่อนหน้านี้เป็นพี่รัฐสองชุดแรก
อ่า อ่า
อืม
พี่รัฐพี่กลางมาชุดที่สามที่สี่
ครับ
อืม
พี่รัฐกลับมาเล่นชุดที่ห้า
ครับ
แล้วก็แรก
แยกย้าย
<chuckles>
แล้วก็พี่ต้อมพี่เท็ดดี้คือเข้ามาตอนไหน
เป็น เป็นเดี่ยวละเป็นโซโล่
ช่วงเสกเดี่ยวอะครับ
เออเป็นช่วง
อืม
อัลบั้ม
หลังจากที่แยกแล้วพี่เสกก็ไปออกเดี่ยว
อ่า
ครับ
พี่ก็มา back up ให้
ก็เป็นแบบใช่
ใช่
แต่พี่เท็ดดี้นี่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่นด้วยกัน
ใช่
อ่า
อืม
นี่ก็พี่เท็ดดี้ทำอะไรตอนนั้น
เป็นเป็นเพื่อนเป็น consult เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนกันมา อ่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แกรมมี่ด้วย
อืม
ไปมาหาสู่
กัน
ครับพี่เท็ดดี้พูดใส่ makeup ทุกวันป่ะครับ
เกือบทุกวันนะ
ปัจจุบัน
เออ
อืม
เวลาเวลาเล่นคอนเสิร์ตหรือเวลาไปไหนที่ต้องเจอคนอย่างเงี้ย
เออ
ก็จะต้องทาไม่งั้นเดี๋ยวคนจำไม่ได้
<laughs>
จุดขายก็เลยจุดขายเออ
จุดขาย มันกลายเป็นว่ามัน
ฟังฟัง
เป็น signature แล้วนะ
มันเป็น มันมันขาดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
เออ
คือณตอนนี้ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น We Are the Rock and Roll Concert จะจัดขึ้นที่ไหนครับ
Impact Arena เมืองทองธานี
Impact Arena เป็น space ที่ใช้ได้อบอุ่นกำลังดี
อืม
แล้วก็จำนวนไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตรงจุดไหนของ Impact เนี่ยนะครับจะ ข้างเวทีหรือจะบนอัฒจันทร์ข้างบนนู้นมันเห็นได้หมด
เห็นดูดีครับอืม
Impact มันมันโอบล้อมไว้อย่างดีเยี่ยมเลย
เห็นหมดนะ
ครับ
คอนเสิร์ตนี้ต้องมีความพิเศษแน่นอน
วันนั้นก็จะรวมเพลงนะครับทั้งเสกเดี่ยวทั้งโลโซ original
ครับ
แบบเพลงทุกเพลงที่เสกร้องแต่ว่าแบ่งเป็นโซนว่าโอเคอันนี้เป็นสามชิ้นอันนี้เป็นที่เสกร้องเดี่ยวนะ
อืม
ครับ
ฮะแล้วก็มีพวก guest รับเชิญซึ่งเรา เคยเอ่ยไปแล้วบ้าง
ครับ
อืม
นะ
อืม
ดาอินโดฟิน
อ่า
ได้เดี๋ยวเป็น
อ่า
อ่าโอดามาด้วย
จาก ใช่ครับ
น้องดา
และอื่นๆเก้ารอเก้า
อ่าอ่าอ่าก็ใช่
เออ เดี๋ยวค่อยๆจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆเปิดเรื่อยๆ
รมออกมาอีก
ค่อยๆบอกไปเรื่อยๆ
เปิด
ตอนนี้กำลังปิดอยู่
ครับ
เออเออ
ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์
แล้วก็ที่เปิดที่เปิดเลยไม่ไม่ไม่เซอร์ไพรส์กับคนนี้
เบียร์เบียร์ไง
นี่
เบียร์เบียร์เบียร์จะทำอะไรครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้เขามอบหมายให้คุณทำอะไรหรือยัง
ของผมเหรอครับ
เออ
ผมก็มีมีแจมมีแจมของพ่อเนี่ยแหละครับ แต่ว่า
เออ
จะมีมากกว่านั้นแต่ให้เซอร์ไพรส์ดีกว่า
อ่า
เพราะว่า
อืม
อยากบอกว่าผมไม่ได้มาคนเดียว
อ่า
อ๋อ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยนี่นี่นี่แต่ก็น่าจะมีอีกหลายคนที่จะมา
ใช่ใช่
น้องไมค์ใช่ไหม
ไม่
ไม่
ไมค์ภาคภูมิเหรอ
อ่า
อ๋อโอเคพี่ไม่รู้จักชื่อจริงเขา
อ่า
น้องไมค์มาด้วย
ไม่มาด้วย
อ่า
ไมค์มาด้วยคนนี้เรียกว่าดังทั่วเอเชียเลยนะ
เออเนี่ยนะ
ระดับโลกก็ว่าได้เพราะ
เออ
ใช่ใช่
ว่าเขาใช่ไหมลูก
ดังดัง
ดังมาก
ใช่ใช่
น้องไมค์ก็จะมาด้วยครับ
น้องไมค์มาด้วย
สาวๆมากันได้เลย
จะบอกว่าเป็นวงที่ขายได้เป็นล้านก๊อปปี้ล้านก๊อปปี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายแล้ววันนี้คนจะทำได้ล้านก๊อปปี้มันยากมาก
ต้องเรียกว่าสองล้านนะวูดดี้
สองล้านเลย
พี่ขายสองล้านเนี่ยมาสามชุด
ครับ
ชุดโลโซไซตี้โลโซเอ่อเอนเตอร์เทนเมนต์
อืม ครับ
เบิร์ดเสกก็สองล้าน
อ๋อเ
อ่า
ต้องขอเคลมว่าเราเป็นวงร็อกที่ขายดีที่สุดในประเทศนี้
อืม
พี่ถึงบอกว่าเสาหลายต้นนี่แหละที่แกรมมี่พี่พวกพี่ปลูกกัน
ครับเห็นไหมว่าคาราโอเกะเนี่ยเขาก็ยังกดเลือกเพลงโลโซหรือเสกในการร้อง
ครับ ก็ royalty ก็มาหาเขาตลอด
อืม
เรื่องเรื่องการใช้ลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้
อืมพี่เทสพอจะรู้ไหมว่าเพลงไหนเป็นเพลงที่คน request เยอะที่สุด
ที่เพลงที่คนร้องในคาราโอเกะของเสกเยอะที่สุดเหรอ
เออ เออ
ต้องสมซานเนาะ
สมซานใจสั่งมา
อ่า
เราและนาย
อ่าอ่าอ่า
ความจริงก็ทุกเพลงอะนะอะไรก็ยอมเลยพวกนี้ด้วย
เออ เออ
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องร้องแล้วคุณก็ไปฟังนะครับ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่จะจัดขึ้นนะครับในวันที่หกกรกฎาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับเตรียมกดบัตรให้ดีๆเพราะว่าจะมีจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้เข้าไปกดได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับอยากให้ ฝากหน่อยเพราะว่าหลายคนต้องยอมรับว่าไม่ค่อยออกไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วเสียดายที่บางทีศิลปินไทยแม้กระทั่งวงใหม่ๆ
อืม
อืม
ก็ยังไม่ได้รับการสนับสนุนมากนักแต่แต่ผมเชื่อว่าวงโลโซเนี่ยคือ
ครับ อืมอืม
แฟนแฟนมันเหนียวแน่นมากแล้วก็รอคอยที่จะ
ครับครับ
กลับมา enjoy กับพวกพี่
ก็อยากให้เด็กๆน้องๆมาลองฟังดู ผมก็ก็รู้แหละว่าเด็กๆน้องก็มีคนฟังโลโซเยอะอยู่แล้วใช่
อืม
แต่ใครไม่เคยฟังโลโซก็อยากให้ชวนมาคอนเสิร์ตนี้
ครับ
จะได้รู้เลยว่าโลโซมีเพลงอะไร ดังทุกเพลง แต่ว่า <laughs> ก็มาฟังกันนาน
เออ
ใช่สนุกชัวร์ครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะเลย แนะนำให้มาครับ
ครับ พี่ใหญ่แล้วครับ
อยากให้มาดูกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสาม ปีคอนเสิร์ตใหญ่นะ
อืม ครับ
แล้วก็ความพิเศษก็คือว่าเป็นวงโลโซสามคนแล้วก็ชุดเดี่ยวของพี่เสกด้วยเพราะฉะนั้นตัวเพลงเนี่ยมันหลากหลายครบครบทุกช่วงเวลาครบทุกรสชาติพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเราสามารถที่จะบางบางเพลงซึ่งเราไปเล่นในที่เล็กๆเราเล่นไม่ได้เพราะเครื่องดนตรีอะไรไม่ครบอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ในคอนเสิร์ตนี้จะมี
อ่า
มีแล้วก็ยังไม่รวมถึงแขกรับเชิญซึ่งก็น่าจะสนุกสนานกันเต็มที่แล้วฮะ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นไม่มีข้อไหนที่จะทำให้ตัดสินใจยากเลยต้องมาดูให้ได้ครับคอนเสิร์ตนี้
อืม นะครับ
ยี่สิบแปด ปีโลโซ We Are the Rock and Roll Concert ครับ
เออ พี่เสกทิ้งท้ายหน่อย
คอนเสิร์ตคราวนี้เนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ
อืม
ที่ที่เราไม่ได้จัดเองไม่รวมที่ราชมังคลาที่ผมจัดเองนะครับคราวนี้ก็มีบริษัท Create Intelligence เนี่ยมาร่วมกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองสนุกแน่นอนแขกรับเชิญนี่มีประมาณ <laughs> หลายคนนะหกเจ็ดคนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะได้ฟังเพลงที่แบบเราเคยไปร้องคาราโอเกะบ่อยๆเนี่ย
เออ
มาร้องด้วยกันกับงานงานคอนเสิร์ตคราวนี้รับรองสนุกแน่นอนครับ